สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SimplyGift วันนี้กิฟจะชวนเพื่อนๆมาถักตุ๊กตาไหมพรม amigurumi amigurumi คือศิลปะการถักไหมพรมของประเทศญี่ปุ่นค่ะ ซึ่งวันนี้ตุ๊กตาน้องเต่าของเราที่จะต้องถักมีกันอยู่สี่ส่วนนะคะ ก็คือส่วนหัว ส่วนกระดอง ส่วนใต้ฐานกระดอง แล้วก็ขาสี่ขา ส่วนดอกไม้บนหัวเนี่ยเป็น option จะมีหรือไม่มีก็ได้ วิธีการถักใช้ pattern อะไร เราไปดูกันเลยค่ะ วันนี้กิฟใช้ไหมพรมสี่พายนะคะในการถัก ขั้นแรกนะคะ ชั้นที่หนึ่งให้เราถัก magic ring หรือก้นหอย หรือจะทำแบบกิฟก็ได้นะคะ กิฟจะถักโซ่สอง แล้วก็จะถัก X หกครั้งในโซ่แรก แล้วก็ดึงไหมรูดไหมค่ะ ชั้นที่สองนะคะ เราจะทำ V หลักต่อหลัก V ก็คือการทำ X สองครั้งในหลักเดิม ก็คือการถักคอทอควักธรรมดาสองครั้งในหลักเดิมนั่นเองค่ะแถวที่สามให้เราถัก X หลักต่อหลักในตะเข็บด้านหลัง คือแทงเข็มไปตรงกลางเนี่ยค่ะ ตรงโซ่ ตรงหลักตรงกลาง แล้วก็ถัก X หลักต่อหลัก ไปจนสุดชิ้นงานค่ะแถวที่สี่ถัก X หลัก ต่อหลัก แถวที่ห้าถัก X หนึ่ง แล้วก็ถัก A A ก็คือการควักธรรมดาสองครั้งแล้วก็รวบนะคะ แถวที่หก ถัก X หลักต่อหลัก แล้วก็จะเสร็จในส่วนของขาทั้งหมดสี่ขาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มทำส่วนหัวกันเลยค่ะในส่วนของหัวนะคะ ก็ให้เราเริ่มทำ เมจิกริง หรือทำโซ่สอง แล้วถัก X ในโซ่แรก หกหลัก ได้ครบหกโซ่แล้วก็รูดค่ะ แถวที่สองก็ทำ V หลักต่อหลัก เหมือนเดิมกับส่วนของขาเลยค่ะส่วนที่สามถัก X X หนึ่ง X สอง ถักตามไว้นะคะ X สาม แล้วก็ทำ half double crochet สองครั้ง รูเดิมเป็นอีกสามช่อง half double crochet หนึ่ง half double crochet สองครั้งในรูเดิม หนึ่งแล้วนะคะ half double crochet และอีกช่องถัดไป half double crochet หนึ่ง รูเดิม half double crochet สอง ช่องถัดไป half double crochet สองครั้งในหลักเดิม แถวที่สี่เนี่ย คลิปกิ๊บหายนะคะ ก็คือถัก X สอง V เหมือนเดิมนะคะ กับที่ผ่านมา ส่วนแถวที่ห้ากับแถวที่หกเนี่ย ถัก X หลักต่อหลักค่ะ ต้องขออภัยด้วยนะคะ คลิปหายหาไม่เจอไม่รู้ <laughs> หายไปไหน แต่ก็คือเป็นการถักถัก X สองครั้ง V ก็คือการถัก X สองครั้งนั่นเองค่ะ แถวที่เจ็ดถัก X หก หนึ่ง สอง X สาม X สี่ X ห้า X หก แล้วก็ถัก A สามครั้ง รวบ A สอง A สาม ถักวนแบบนี้นะคะ แถวที่แปดถัก x หก x สอง สาม x สี่ x ห้า x หก แล้วถัก A สองครั้ง นะคะ ช่องถัดไป A ครั้งที่หนึ่ง ช่องถัดไป A ครั้งที่สอง ช่องถัดไป ถัก X x หนึ่ง x สอง x สาม x สี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด แถวที่เก้าถัก x หนึ่ง ช่องถัดไปถัก A วนแบบนี้หกครั้งนะคะ แล้วก็ถัก x หนึ่ง อีกครั้งหนึ่ง ส่วนแถวที่สิบเนี่ย ถัก x หลักต่อหลัก ซึ่งกิจจะข้ามไปนะคะ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกิน ไปเจอแถวที่สิบเอ็ดกันค่ะแถวที่สิบเอ็ดถัก A หกครั้ง A หนึ่ง A สอง เอ สาม เอ สี่ ห้า หก แล้วก็ X ถัดไป ใส่ ใยสังเคราะห์เสร็จแล้วเราก็แถวที่สิบสองถัก A หนึ่งครั้ง แล้วก็ให้ข้ามไปหนึ่งช่อง ช่องถัดไปก็ให้เลื่อนห่วงรอหอ เป็นการจบชิ้นงานในส่วนของหัว แล้วเดี๋ยวเราไปทำส่วนของกระดองกันต่อค่ะ เก็บไหม ให้เรียบร้อย ในส่วนของกระดองเราก็ทำเป็นเมจิกริงก้นหอยเหมือนเดิมนะคะ ถักโซ่สองแล้วถัก X หกครั้งในโซ่แรก กิฟใช้กระดองสีชมพู เพราะว่าวันนี้อยากถักน้องเต่าให้เป็นผู้หญิงหวานๆ ก็เลยเลือกใช้สีชมพูค่ะ แล้วแต่เพื่อนๆจะครีเอทนะคะว่าเป็นสีอะไร ชั้นที่สองถัก V หลักต่อหลัก ชั้นที่สามถัก x สาม x หนึ่ง ทำตามเลยค่ะ x สอง x สาม แล้วก็ทำ half double สอง half double crochet รูเดิมทุกๆสามช่อง หนึ่งครั้ง อ่า half double crochet รูเดิมค่ะ อ่า ได้หนึ่งแล้วค่ะ ช่องถัดไปนะ ถัก half double crochet สองอันนะคะ อ่า double crochet อันที่สอง ช่องเดิม ช่องถัดไป half double crochet สองครั้ง แล้วก็วนมาทำ x สาม x x หนึ่ง x สอง x สาม ต่อไปทำ half double crochet สองครั้งในหลักเดิม สามช่อง หนึ่งช่อง ช่องถัดไป หนึ่งครั้ง สองครั้ง ช่องถัดไป หนึ่งครั้ง สองครั้ง ชั้นที่สี่นะคะ ถัก x ห้า แล้วก็ V ชั้นที่ห้า ถัก x สอง แล้วก็ V ชั้นที่หก ถัก x สาม แล้วก็ V ชั้นที่เจ็ด ถัก x หก แล้วก็ V ชั้นที่แปด ชั้นที่เก้า ถัก x หลักต่อหลัก ให้ได้สี่สิบหลักนะคะ ชั้นที่สิบ ถัก x แล้วก็ V ชั้นที่สิบเอ็ด สิบสอง ถัก x หลักต่อหลัก ชั้นที่สิบสาม ที่ตะเข็บด้านหน้านะคะ แทงเข็มไปตรงด้านหน้านะคะ แล้วเราก็ถัก V หลักต่อหลัก แทงเข็มไปในช่องด้านหน้าตรงนี้นะคะ นี่ แล้วก็ถัก V ก็คือการทำ X สองครั้ง ในช่องเดิม ตะเข็บด้านหน้า ถัก V ช่องเดิม อืม มันก็จะออกมาเป็นขอบ ขอบของกระดองเต่า จะเป็นย่นๆนะคะ ลักษณะตามนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะเปลี่ยนสีไหมนะคะ เดี๋ยวเราก็จะทำการเก็บไหมทีหลัง ให้เราไปเปลี่ยนสีตรงตะเข็บด้านหลัง แนวตรงนี้เนี่ยค่ะ ตามตำแหน่งนี้เลย เดี๋ยวเราจะทำแนวใหม่นะคะ ให้เราเอาสีไหมที่เราต้องการ แทงเข็มเข้าไปในหลักแรก ตะเข็บด้านในตามตำแหน่งนี้นะคะ เกี่ยวไหม แล้วก็พันหัวเข็มถัก แทงเข็มไปที่ตะเข็บอันถัดไป แล้วก็ถัก X ตามตะเข็บด้านใน ถัก X ไปหลักต่อหลักนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะใช้ไหมสีอะไรนะคะ ตาม Create เลยถักไปตามแนวตะเข็บด้านในแนวนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะนำตัวส่วนหัวเนี่ยมาเย็บติดนะคะ แถวที่สิบห้า ให้เราถักตะเข็บด้านในแบ็คลูป คือแทงเข็มไปตรงกลาง แล้วก็ถัก X ช่องที่หนึ่ง ถัดไป X สอง ถัดไป X สาม แล้วก็ถัก A ควักธรรมดาสองครั้งแล้วรวบ แล้วก็วนมาถัก X สามครั้ง ถักแบบนี้นะคะ วนไปจนจบแถวค่ะแถวที่สิบหก ที่ตะเข็บด้านในเหมือนเดิมนะคะ ถัก X หนึ่ง แล้วก็ A แถวที่สิบเจ็ด ก็เหมือนกันกับแถวที่สิบหกนะคะ คือถักที่ตะเข็บด้านใน X หนึ่ง แล้วก็ A แถวที่สิบแปด ถักในแบ็คลูปเหมือนเดิมค่ะ ถัก X สอง แล้วก็ A พอถักแถวนี้เสร็จเราก็จะมาเย็บขาสี่ขาให้น้องนะคะเย็บขาเรียบร้อยให้เท่าๆกันให้อยู่ตามตำแหน่ง แถวที่สิบเก้า ถัก A สามครั้ง แล้วก็ไปยัดใยสังเคราะห์ พอยัดใยสังเคราะห์เสร็จเราก็จะมาถัก A อีกสามครั้ง ยัดใยสังเคราะห์เสร็จแล้วก็ถัก A อีกสามครั้งนะคะ เป็นการเสร็จชั้นที่สิบเก้าค่ะแถวที่ยี่สิบ ให้เราข้ามไปหนึ่งช่อง แล้วก็รอหอเลื่อนห่วง เป็นการจบชิ้นงานน้องเต่าแล้วค่ะ ตกแต่งติดหูติดตาติดเย็บปาก แล้วก็ติดดอกไม้ให้น้อง เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น่ารักไหม ขอบคุณที่รับชม ถ้าเพื่อนๆชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ คลิปหน้ากิ๊ฟจะทำอะไร ถักตุ๊กตาอะไร แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย